เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ใน ไอ จี กันเนาะอ่ะแต่ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้ไปทำตามผมกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม นะผมขีด ที เอช แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะผมเป็นเว็บไซต์นี้เลยเนาะเรากดเข้าไปกันได้เลยนะครับผมในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานการสมัครสมาชิกกันได้ด้วยนะครับผมใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เรากดได้สมัครกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วนะครับผมในหน้าต่างการสมัครเขาก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเขาก็ได้มีชื่อแล้วก็กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรก็ให้เราได้กรอกนะครับผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมแล้วกดสมัครไปเนาะตอนนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมหรือว่าใครเนาะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานนะครับผมก็ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะแล้วกดกันไปได้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็พอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะครับผมหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมจะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มเพื่อเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าใครเนาะที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้แล้วจะเติมเงินก็ให้เราได้มากดที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วพอได้กดเข้ามากันที่เติมเงินหน้าต่างของการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะแล้วในส่วนของการเติมเงินเขาก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้เลือกตั้งหกช่องทางแบบนี้ด้วยแล้วผมพอเรากดเข้ามาเนาะก็ให้ท่านได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เลยนะผมในหกช่องทางแบบนี้สำหรับใครที่สะดวกช่องทางไหนเนาะอ่ะก็ตามนี้ไปได้เลยหรือว่าใครได้ผมได้ได้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินอยู่แล้วนะครับผมก็เรากดกลับมาเนาะที่ต่างเดิมเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับกันมาเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการทำการกันเนาะอ่ะเราก็เลือกไปก่อนเลยนะครับผมเป็นฟอร์มของ ไอ จี เนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผมหมวดหมู่เนาะเมื่อกี้นะครับผมเป็นการเพิ่มของยอดไลค์เนาะผมก็จะเลือกหาดูนะครับผมก็จะเลือกไปอันนี้เลยแล้วกันก็กดไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมบริการก็มีเป็นแบบนี้เลยเนาะกับเราได้เลือกแล้วผมผมก็เลือกไปอันแรกนี้เลยแล้วกันก็กดไปอ่ะแล้วพอได้เลือกทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ได้แล้วคราวนี้เรากดกลับมานะครับผมอ่ะที่หน้าไอ้โพสต์ ไอ จี ของเราเพื่อทำการล็อกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์โพสต์ ไอ จี ของเรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอลิงก์วางกันแล้วให้เราใส่จำนวนทางการเพิ่มไปได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผมเรากดสั่งซื้อไป อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมการสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมว่าได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะหรือว่าใครนะครับผมที่มีสมัยไอ้ที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์แล้วผมว่าออเดอร์เป็นยังไงนอกจากการสั่งซื้อแล้วผมก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าบอร์ดการสั่งซื้อเนาะอ่ะเพื่อมาดูออเดอร์สถานะกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้จากทางเว็บไซต์แล้วผมเขาก็มีการแจ้งบอกเรามาเนาะว่ารอดำเนินการอะไรแบบนี้แล้วผมเราก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเลยรีบๆเลยมากมายเนาะอ่ะก็เพียงตอนนี้เลยแล้วผมเราก็ รอกันไปก่อนได้เลยอ่ะส่วนรักน้ำลายแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ อ่ะ และนี่เลยนะครับผมหรือว่าใครในระหว่างนี้ที่รอกันอยู่แล้วหรือว่าเข้ามาดูออเดอร์กันแล้วแล้วอยากจะรอหรือว่าอยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลารอเนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับผมที่คำว่าบริการเนาะเผื่อใครที่อยากจะดูบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้ได้เป็นการรอแล้วผมหรือการฆ่าเวลารอเนาะให้กดเข้ามากันได้เลยนะครับผมหน้าต่างเขาก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ได้เป็นการลงหมู่บริการอะไรให้กับเราสามารถได้กดคลิกเข้ามาเพื่อมาดูมาทำการอะไรกันได้มันเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะอ่ะอยากจะทำการอะไรก็สามารถได้กดคลิกเข้าไปกันได้หรือว่าอยากจะดูหมวดหมู่รายละเอียดอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดคลิกแล้วก็ดูแล้วก็ทำการกันได้เลยนะผมในส่วนตรงนี้เนาะ อ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของการบริการอะไรต่างๆเพื่อมาดูเนาะ อ่ะก็ตามนี้เลยหรือว่าใครนะครับผมในหน้าที่นี้ที่กำลังใช้งานกันอยู่หรือว่ากำลังดูอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรยังไงเนาะอ่ะหากว่ามีปัญหานะครับผมแล้วเกิดปัญหาอะไรยังไงเนาะอย่าเพิ่งที่จะโวยวายนะครับผมเราสามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้ที่คำหน้าต่างแรกเนาะแล้วก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมกับเราสามารถได้กดคลิกเข้าไปผมไปแจ้งปัญหาแอดมินได้เนาะสำหรับใครที่กำลังใช้การอะไรกันอยู่หรือว่ากำลังทำงานอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรในเว็บเนาะอ่ะสามารถที่จะกดกลับมาแล้วมากดคลิกที่หัวข้อติดต่อแอดมินนะผมเขาก็จะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหาแอดมินให้กับเราได้สองช่องทางแบบนี้ให้เราได้สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินได้ตามแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเกิดปัญหาอะไรยังไงนะผมขัดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่จะมาเลือกได้เลยนะผมในช่องทางการแจ้งปัญหาเนาะจะเป็นตัวช่วยเหลือหรือช่องทางอะไรเราก็เลือกกันไปได้เลยอ่ะหรือว่าใครนะครับผมได้ใช้งานไปแล้วนะครับผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยใช้งานไปรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักนะผมสำหรับใครอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ด้วยเนาะให้เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะและก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆด้วยนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะสำหรับใครนะผมที่มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆเลยนะผมแค่ส่งลิงก์ไปเขาได้กดเข้ามาในลิงก์เพื่อมาทำการสมัครและทำการอะไรต่างๆเองเนาะอ่ะก็ตามนี้กันไปได้เลยหรือว่าใครนะผมที่กำลังดูผมอยู่ในตอนนี้แล้วกำลังทำการอะไรต่างๆกันอยู่แล้วทำในมือถือตอนนี้ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าในส่วนของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที่เรากำลังทำการกันอยู่นะผมตอนนี้มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะสำหรับใครที่ทำการในมือถือนะผมและอยากจะใช้งานกันได้แบบง่ายๆนะผมในเว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้กับท่านได้สามารถที่จะมากดที่ตรงนี้นะผมเพื่อมาดาวน์โหลดกันไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะหรือว่าใครผมที่อยากได้พิมพ์ค้นหาอะไรต่างๆเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะไปพิมพ์หาในแพลตฟอร์มที่เขามีให้ดาวน์โหลดกันแบบนี้กันได้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมในส่วนของแอปพลิเคชันของทางเว็บเนาะไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ตามนี้กันได้เลยอ่ะและเพื่อไม่เสียเวลาอะไรด้วยเนาะผมจะลองกลับมาดูที่ยอดไลค์ของ ไอ จี เรากันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะผม ลองกลับมารีหน้าจอกันดู อ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปและนั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของ ไอ จี เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันไปเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแบบนี้แล้วเนาะอ่ะผมแค่รีหน้าจอไปดูแล้วผมเผื่อว่าจะขึ้นยังก็ขึ้นเลยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะผมขั้นตอนก็ง่ายๆเองด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะทำตามนะผมหรือว่าจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้วยนะผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ให้กดเข้ามาในที่เว็บไซต์แล้วก็มาทำตาม เข้ามาทำการตามผมกันได้เลยนะครับผมตามนี้กันไปเนาะหรือว่าใครได้เข้ามาทำการกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงก็อย่าเพิ่งจะโวยวายนะผมผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าในส่วนของทางเว็บมีให้แจ้งปัญหากับแอดมินได้หากว่าเขาใช้หากว่าเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงหรือเข้ามาใช้งานแล้วมีปัญหาอะไรยังไงเนาะสามารถที่จะไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยนะผมอย่าเพิ่งจะโวยวายอะไรกันเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาเนาะอ่ะและในส่วนของวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะถ้าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะหรือถ้าดูกันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรกันมากหรือว่าให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณด้วยผมได้รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ